ปวดฟันก็ทนเอาเนาะ ไม่เป็นไร เห็นหน้านักเรียนก็หายหมด เขี้ยวจะหาย เนาะ ตกลงเอาใช่ไหมเขี้ยวเนาะ เขี้ยวคุณครูจะทุบๆ แล้วก็เอาไปใส่ถุงผูกโบ เรียบร้อยเล็กๆ เอาติดกระเป๋าไปกัน วันผีอะไร เขาเรียกผีอะไร ผีกะ เออ ผีห้ากินไก่ ห้ากินไก่ ขอบคุณเจ้า พัดหน้าปะกันเนอะ จ้า ขอบคุณเจ้า เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ท่าน อสม. ทั้งสามคนนะคะ บ๊ายบายเหีย ยกมือขึ้น บ๊ายบาย พัดหน้าก็หมายมาตี้เดิม เจ้า อันเดี๋ยวก็คือวันนี้เฮาเป็นกิจกรรมนันทนาการดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยนันทนาการจบม้วนสักเตื้อ ติดลมกันตอนปลายๆ เนาะ ช่วงก่อนจะเลิกเราก็เพลงสองเพลง เพลงเดียวติดลม ตอนนี้ก็ให้โอกาสแต่ละคนเตรียมเพลงถูกใจไว้คนละหนึ่งเพลงเนาะ เจ้า แล้วก่อนจะเห็น ก่อนจะร้องเพลงเนาะ เจ้าจะอู้ถึงระเบียบการขึ้นทะเบียน การขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนาะ เพราะว่าคือวัยของเรานี่ก็อาจจะขี้หลงขี้ลืมเนาะ ก็จะฝากประชาสัมพันธ์ไปทางหมู่บ้าน ว่าช่วงนี้การขึ้นทะเบียนช่วงที่ 1 มกราถึงกันยา พุทธศักราช 2563 จะเป็นการขึ้นทะเบียนผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยา 2504 พ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านก็มาชุมนุมตีกลองประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ผู้ใหญ่ลีบอกกล่าว ให้เร็วพวกเรามาขึ้นทะเบียนกัน แตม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 ตะละแลมแตมแตม นะ เขาบอกว่าให้รีบ รีบ ผู้ใหญ่ลีเขาก็เป็นห่วง กลัวพวกเราจะไม่ได้เบี้ยยังชีพกันแน่ รีบมา รีบมา เร็วพลัน มาขึ้นทะเบียนกันที่กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลสระนะคะ ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2504 อย่าลืมมาขึ้นทะเบียนภายในเดือนกันยายนนี้ หากหลังจากนั้นแล้วคุณก็จะได้รับเบี้ยยังชีพไม่ตรงกับระยะเวลาที่เขากำหนดเนาะ เพราะระเบียบใหม่มันมีว่าจะอีก ค่ะ เกิด 1 กันยายน
เมืองพะเยา บ้านเกิดกำเนิดชีวิต เป็นพรหมลิขิต
2504 มาข้างบนนี่เนาะ
พบกันสวรรค์บน
ระหว่างนั่นเนาะ แล้วผู้ที่เกิด
เมืองพะเยา
ปลายปี 03 ที่เกิด 1 ตุลาคม
ไม่เคยลืมถิ่น ตราบชีพสิ้น แผ่นดินนี้คือบ้าน
พ. ศ. พุทธศักราชเนาะ
เมืองพะเยา
2503 ที่เกิด
ลูกหลาน
ตั้งแต่
เป็นคน
หลังกันยามา
เมืองพะเยา
หลังวันที่ 1 กันยาเนาะมาถึงธันวา หมู่นั้นก็มาขึ้นเลยขึ้นตั้งแต่ 1 มกราถึงกันยา ช่วงนี้ต้องมาขึ้นทะเบียนถ้าหาก และก็คนที่เกิดมกรา 2504 เนาะ มาถึง 1 กันยา 1 กันยานะเจ้า 1 กันยา 2504 นะเจ้า ต้องมาขึ้นช่วงแรกช่วงหนึ่งตั้งแต่มกรา ถึง 30 กันยาช่วงนี้รีบมาขึ้นทะเบียน ก็จะเอาลงในระบบสารสนเทศข้อมูลข่าวสารเพราะว่าเดี๋ยวนี้กรมบัญชีกลางเนาะกรมบัญชีกลางเขาจ่ายเงินผ่านระบบ เราก็จะได้เงิน ตามระยะกำหนดของ birthday สมมติว่าเกิด เดือนนี้วันนี้ เดือนถัดไปเราก็จะได้เบี้ยยังชีพในปีงบประมาณถัดไปคือปี 2564 นะ ถ้าหากใครที่เกิด 2 กันยายน 2504 ก็ไปขึ้นช่วง 1 ตุลาถึงพฤศจิกาเพราะว่าเราจะหยุด รับขึ้นทะเบียน1 เดือนคือธันวา เพื่อ จัดการในระบบสารสนเทศ ปีต่อไปก็จะขึ้นอีกเนาะมันจะเป็นช่วงการขึ้นทะเบียน ถ้าเราไม่ไปขึ้นทะเบียนมันก็จะไม่ได้เงินตามกำหนดแล้วก็จะมีปัญหาเพราะว่าตอนนี้ ทางกรม ส่งเสริม เขาก็ได้รับเรื่องไว้แล้วเพราะว่ามีเยอะที่ไปร้องที่กรมว่าไม่ได้เงินเบี้ยยังชีพ เพราะว่า ตัวเองไม่ไปขึ้นทะเบียนตามระยะเวลากำหนดซึ่งมีการประชาสัมพันธ์แล้วอาจจะประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายเนาะอาจจะไม่ได้รับทราบจริงๆแล้วสิทธิ์ของเราเราต้องศึกษา
เมืองพะเยา
ข่าวสาร
อุดม
จากการประชาสัมพันธ์ผ่าน YouTube หรืออะไรเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ทำ YouTube ไปแล้วเนาะ
รวมใจ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้
เมืองพะเยาสุขใจ
พี่ๆเนาะพี่ๆของนักเรียนแหละ <laughs> น้องๆของพี่ๆของนักเรียน
ตาชื่นชม
ไปดู YouTube ของญาญ่าบอกเล่าข่าวสารด้วยเพราะว่า
พะเยาอยู่
คุณครูเอ ลง YouTube แล้วว่าช่วงไหนมั่งที่จะขึ้นทะเบียนก็มีรายละเอียดให้ แล้วก็จะมีการสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แต่ตอนนี้คุณครูก็ไม่รับเอกสารนะคะ เพราะว่าทางราชการเขาไม่ให้เอาเอกสารจากนักเรียน ไม่ว่าสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชี เขาก็ไม่รับ ไม่ต้องถ่ายเอกสาร ถ้าไปขึ้นทะเบียนที่คุณครู ครูก็จะเอาลงระบบทันที แล้วก็รอรับ เซ็นใบกำกับว่าเราได้ขึ้นทะเบียนจบ เอาเอกสารไม่ต้องเอา เอาฉบับจริงเลย ถือไปเลย ถือไปที่ อบต. เลยนะ หรือว่าถ้าหากใครอยู่โซนท่าฟ้า ห้าหมู่บ้านเนาะ ก็มาที่โรงเรียนสุขใจเวียงเก่า คุณครูก็จะเอาเข้าระบบให้ เป็นการรับขึ้นทะเบียนนอกสถานที่เนาะ แต่ถ้าหากใครว่า โอ้ อยากไปเที่ยว อบต. ก็ไม่เป็นไร ไปเที่ยว อบต. โอเคเนาะ บางคนอาจจะไม่ได้เห็น อบต. <laughs> เพราะ อบต. สาวสวยๆ เยอะ หนุ่มหล่อๆ ก็มีเยอะ เด็กๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้น <laughs> เนาะ โอเค อันนี้การขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุเนาะ ก็รับเหมือนเดิม ตามอายุเนาะ 600 700 800 900 1,000 อยากจะได้รับ 1,000 บาทไหม ยกมือขึ้น ใครอยากได้รับ 1,000 บาท นักเรียน ใครอยากได้เบี้ยยังชีพ 1,000 บาทบ้าง เห็นไหม ครูสวยไหม ถ้าบอกครูสวยจะให้ อยากได้ใช่ไหม อยากได้ต้องมาโรงเรียนรักษาสุขภาพ เพราะมาโรงเรียนเนี่ย คุณหมอเนาะ คุณหมอก็จะให้ความรู้เรื่องสุขภาพ ว่าควรทำยังไง อายุจะยืนถึง 90 พอถึง 90 ก็ได้ 1,000 บาท เห็นไหม ปรบมือค่ะ ปรบมือค่ะ ปรบมือสุขใจเวียงเก่าค่ะ แน่ เก่งจังเลย เห็นไหม ขนาดปวดฟันครูยังพูดได้เลยเนาะ ครูนี่ขนาดนั้นเจ็บเขี้ยวยังพูดได้ ขนาดเจ็บเขี้ยว ถ้าบ่เจ็บเขี้ยวมันจะหือเนาะ ขนาดเจ็บเขี้ยวเห็นไหม สงสัยกินขนมหมอน สมัยก่อนอยู่แม่จั๊วะเนาะ เอาขนมหมอนไปกิน จะเล่าเรื่องให้ฟัง ตอนเด็กๆ มาอยู่บ้านท่าฟ้าเนาะ มากับพ่อ ไปอยู่แม่จั๊วะเนี่ย แม่โจ๊ะ ไปอยู่ห้องแม่โจ๊ะเนาะ ไปอยู่แม่จั๊วะ เจ้า แล้วก็หมู่ละอ่อนเปิ้นเดียวกั๋นน่ะ รุ่นปี้รุ่นยังน่ะ อยู่แม่โจ๊ะกั๋นเนาะ แล้วเปิ้นว่า เปิ้นถ้าบ่ได้ไปก๋านไป เปิ้นเฮาอยู่ในเมืองนี่เนาะ อยู่ในปูนเตียงโฮมอยู่ในเมืองเนาะ เปิ้นมีขนมหมอน <laughs> ขนมหมอนมาก่อนเนี่ย ตี้ไปสั่งไปสั่งนะ ปาโธ่ กะนี่ อัน กะเฮาก็กิ๋นไปโอไปเนาะ กิ๋นซะ บ่กิ๋นยัง เราก็บ่กิ๋นยังแล้ว กิ๋นซะ อ้าปากเนาะ อ้าปากกะกาง เอาขนมหมอนใส่ใต้ลิ้น <laughs> มีตี้แน่ มีเนาะ สักกำเปิ้นก็ไป เดี๋ยวก็แจ๊ะ แจ๊ะ ก็พอละ ขาย พอละ ไอ้กั๋นกิ๋น ขายแบ่งหมู่เนี่ย ก็ขายออกจากปากนั่นแหละ ครบออกก็แบ่งหื้อกั๋นกิ๋น พอละ มันมีหลายเนาะ เขาก็กิ๋นเก่านี่แหละ <laughs> ลำเพลงเขากิ๋นๆ เนาะ นั่นแหละ สมัยก่อนมันเขียมเนาะ หายาก ขนมไม่ค่อยมีเนาะ โอเค แล้วอีกเรื่องหนึ่ง โอ้ย ครบสีเขียวแล้วเจ็บ <laughs> เรื่องการขึ้นทะเบียนคนพิการ คนพิการนี่เมื่อก่อนก็คือเนาะ ขึ้นข้ามปีงบประมาณเหมือนกั๋น รอปู๊นสมัยแต่ทองกับใต้ละบ่ได้สักกำเนาะ บ่าเดี่ยวนี้รัฐบาลเปิ้นก็มา คือเข้ามติ ครม. เนาะ เข้ามติ ครม. ว่าให้คนทำไง สรุปแล้วก็คือได้เนาะ ถ้าใผมีบัตรพิการไปยื่นเดือนนี้เนาะ พอประกาศปั๊บเดือนหน้าก็ได้ฮับเลย 800 บาท เจ้า แต่บ่าเดี่ยวนี้นะ ถ้าอายุละอ่อนตี้ว่าหนุ่มเนาะ บ่เกิน 18 เนาะ ก็จะได้ 1,000 บาท จาก 800 นะ เดี๋ยวนี้นะ เบี้ยยังชีพผู้พิการเดิมเนาะ ขึ้นทะเบียน ปีนี้รับปีหน้า เดี๋ยวนี้ก็คือขึ้น มีบัตรพิการวันนี้ มีบัตรแล้วไปขึ้นทะเบียนเดือนนี้เนาะ เดือนต่อไปก็รับ ไม่ใช่ว่าเดือนขึ้นแล้วรับนะ ต้องเสนอประกาศเรียบร้อย ระบบเขาก็จะจ่ายเงินเดือนถัดไป 800 บาท สำหรับเด็ก เดี๋ยวนี้มีมติออกมาละ 1 ขวบถึง 18 อายุต่ำกว่า 18 เนาะ ได้ 1,000 บาท อันนี้ระบบเขาทางกรมบัญชีกลางเขาก็จะจ่ายเอง เพราะว่าบ้านสามนี่โชคดีเนาะ จ่ายเงินผ่านระบบกรมบัญชีกลาง 100% ก็เลยว่าไม่ต้องไปนั่งค้นหาละเนาะ บ่ค้นหาแล้วว่าใผของอายุบ่อันอีกเนาะ ในระบบมันจะมีอายุหื้อว่า เยียะจะใดอายุจะอี้เนี่ย มันก็เข้าบัญชีหื้อง่ายก็เจ้า ตี้เจ้าเยียะหื้อคือว่า เพื่อเตรียมความพร้อม งบ สมมติว่าวันไหนเนาะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เปิ้นจะปรับหยังก็ เฮาก็บ่ต้องไปเยียะหยังละ เปิ้นจะเข้าอัตโนมัติเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์โดยตรง อัตโนมัติ อบต. บ่ได้เยียะหยังละ แต่ว่าคีย์ข้อมูล การขึ้นทะเบียนครั้งแรก ก็จบ แต่ต้องตีให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องเด้งออกมา เราต้องไปแก้ไขเนาะ เพราะเจ้าทำงานคนเดียว เจ้าก็ต้องเยียะรายละเอียด เยียะดีๆ เยียะจะใดหื้อมันบ่ผิดพลาด เพราะว่าอยู่คนเดียว เพราะว่าถ้าผิดพลาดแล้วเฮาก็ต้องรับผิดชอบคนเดียว เฮาก็เยียะ เพราะว่าตรวจแล้วตรวจแหม ตรวจผ่านเรียบร้อยแล้ว จะดึงข้อมูล ดึงข้อมูลเข้าระบบของสารสนเทศของ อปท. หมายถึงว่าเข้าที่กรมเปิ้นเนาะ กรมบัญชีกลางนี่นะเจ้า กรมส่งเสริม เสร็จแล้วกรมส่งเสริมก็จะส่งไปให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบข้อมูล ใครเสียชีวิตอะไร ก็ส่งไปกรมการปกครองแหม ทะเบียนราษฎร์เนาะ เข้าทะเบียนราษฎร์ตรวจสอบ ตรวจสอบว่าใครเสียชีวิตมั่งเนาะ ถ้าใครเสียชีวิตก็บ่ได้ตังค์แหละ ตัดให้เนาะ แต่ถ้าว่า ณ วันที่ 1 ของเดือนเนาะ ถ้าอายุถึง บ่ต๋ายเตอถึงวันที่ 1 เนาะ ณ วันที่ 1 ของเดือนยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้อยู่นะเจ้า เพราะว่าเปิ้นจะจ่ายเบี้ยตั้งแต่ภายในวันที่ 10 ของเดือน เฮาก็ได้ฮับเงินอยู่ มันก็เข้าในบัญชีหั้น สุมาแม่ค่ะ สมมุติว่าเฮาต๋ายละ ก็ลูกทายาทก็ได้ต๋ามบัญชีเขาหั้นละ นี่แหละ บ่เหมือนแต่ก่อนเนาะ จ่าย จ่าย คนนั้นต๋ายแล้วจ่ายไปแล้ว วิ่งไปแหม ไปแล่นไปสตางค์คืนแหม แต่มันยุ่งยากเนาะ การสตางค์คืนมันยากอยู่ ได้ไปแล้วมันเคยมันโต ไปจ่ายให้แล้ว มันมีหยังหื้อเนี่ยเจ้าเนาะ อีกอย่าง แล้วก็การขึ้นทะเบียนเบี้ยยังชีพคนพิการก็เหมือนกันเนาะ กรณีผู้สูงอายุที่เป็นคนพิการ ตอนนี้หากไปยื่นขอมีบัตรที่ อปท. เนาะ ขั้นตอน เดี๋ยวก่อนเด้อ ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนขอมีบัตรใหม่เนาะ หนึ่ง มีอะไร หลักฐาน หนังสือรับรองจากคุณหมอโรงพยาบาลเชียงม่วน กรณีเคลื่อนไหว หากเป็นพิการการเคลื่อนไหว ขอได้ที่โรงพยาบาลเชียงม่วน หนังสือรับรองความพิการนะ สอง หากเป็นพิการทางสายตา หูไม่ดี ก็ไปที่เชียงคำ พะเยา หมอถึงจะออกหนังสือรับรองตัวนั้นแหละถึงจะได้ หากหมอนายแพทย์โรงพยาบาลเชียงม่วนออกหนังสือให้ ก็ไม่สามารถออกบัตรพิการได้ เพราะว่าไม่มีนายแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเรื่องหู เรื่องตา มันจะมีของโรงพยาบาลของมันเนาะ แต่แนะนำว่าหากจะไปโรงพยาบาลเชียงม่วน ให้นักเรียน โรงพยาบาลพะเยา เรื่องหูเรื่องตา ให้นักเรียนไปติดต่อที่โรงพยาบาลเชียงม่วนก่อน เพื่อโรงพยาบาลเชียงม่วนจะได้นัดให้ว่าโรงพยาบาลพะเยา เชียงคำ หมอเขาอยู่วันไหน เราก็จะได้สะดวกในการไปติดต่อ ขอบริการขอหนังสือรับรองความพิการ มาเนาะหากใครเป็นผีบ้าเนาะ <laughs> โรค เป็นผีบ้าครูยังเป็นผีบ้าแล้วเกือบละจะเป็นผีบ้าละถ้าใครเป็นประสาทผีบ้าสลมอีน้อง อันนี้ไปโรงพยาบาลคนเดิมเจียงใหม่คุณเจ้า ต้องไปเชียงใหม่ บ้านสวนดอกนู่น หนังสือรับรองมันหาออกให้ไม่ได้ ออกให้เขียนว่าอันนี้เป็นผีบ้าสเลิมมันส่งไปที่พมมันก็ไม่ผ่าน เพราะว่าไม่มีคุณหมอที่จะตัวแรกเนาะมันจะมีที่เจียงใหม่ มันจะมีประวัติอยู่บ้านเฮานี่เนาะ กินยาต่อเนื่องไปเลยสุดท้ายมาเป็นผีบ้าละนี่ไปหลอกไปขอบัตรพิการก็ไปเอาคนเนี่ยหมอมันจะเขียนหรือไปเจียงใหม่ไปละ พอไปเอายาที่เจียงใหม่เนาะ รับยาที่เชียงใหม่ก็ขอว่าคุณหมอครับผมขอหนังสือรับรองความพิการหน่อยผมจะไปทำบัตรพิการรายใหม่นี่นะก็ได้มาหนึ่งก็จะมีหนังสือเนาะ รับรองความพิการจากคุณหมอละสอง พมเดี๋ยวนี้พมเขาเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานรับเอกสารเราก็ต้องจำเป็นต้องเอา ทะเบียนบ้าน แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็รูปถ่าย1 นิ้วจำนวน2 รูป ไปยื่นที่กองสวัสดิการสังคมอบต.ซะ ก็จะนำเรื่องเสนอไปที่พมจ.อีกทีหนึ่ง ทางพมจ.เขาก็จะพิจารณาออกบัตรพิการให้ถึงจะนำบัตรพิการมาขึ้นทะเบียน ที่อปท.เนาะ ถ้าอยู่พะเยาก็ไปขึ้นพะเยาพุ่นเนาะใครอยู่ เดี๋ยวการบัตรหมดอายุเดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวตุ๊กกองหือทั้งหมดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอันนี้นี่ขึ้นทะเบียนก่อนเนาะ <laughs> ดีมากถามดีมากถ้าบัตรหมดอายุเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงที่ถึงไหนก็ขึ้นทะเบียนอปท.เนาะถ้าหากเป็น ผู้สูงอายุที่เป็นพิการใหม่รายใหม่เนาะ คือไม่ต้องไปแจ้งอีกแล้วว่าคุณครูคะหนูเป็นพิการไม่ได้ละเพราะว่าคุณครูจะรับบัตรพิการจากพมจ.ปั๊บคุณครูก็จะมาบันทึกลงในระบบสารสนเทศทันที แล้วก็จะเอาข้อมูลในระบบเลยเพราะว่ามันจะเป็นคนคนเดียวกัน แค่ไปเพิ่มว่าติ๊กพิการได้รับเดือนต่อไปเนาะติ๊กติ๊ก ออกบัตรเมื่อไหร่ บัญชีก็ใช้บัญชีตัวเดิมจบข่าว ไม่ต้องบอกว่าโอ้ มีเด็กหญิงยอยมาถามโอ้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณครูจัดการให้แล้ว เนาะเพราะว่ามันสะดวกแต่ถ้าหากเป็น เด็ก ที่อายุไม่ถึง 60 ปีเนาะ ระหว่าง 1 ถึง 59 รับบัตรปั๊บ ข้าเจ้าก็จะโทรไปหานะเจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่กรณ์คะ บัตรคุณมาแล้วนะคะ กรุณามาขึ้นทะเบียนที่กองสวัสดิการสังคม ปชส. ด้วยนะคะ ถ้าหากคุณมาขึ้นนะคะ เสียดายนะคะ 800 บาท ลืมสิทธิ์คุณได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เขาก็มาขึ้นทะเบียน พี่บ่าวก็ไม่ใช่พี่บ่าวนะ <laughs> อูตี้อีแจ้ก็ เจ้าก็อู้ก็เนี่ย ก็อู้แบบนี้แหละค่ะ ว่าสิทธิ์คุณเกิดแล้วเนาะ สิทธิ์คุณเกิดแล้ว ตอนนี้คุณรีบมาขึ้นทะเบียน เพราะว่าคุณไม่มีข้อมูลหน้าบัญชีธนาคารค่ะ ถ้าหากคุณมีหน้าบัญชีธนาคาร ข้าเจ้าก็เอาเข้าให้เหมือนกันเนาะ ถ้ามีหน้าบัญชีก่อนนะ เพราะว่าเราจะไม่รับเรื่องไว้ก่อน เพราะว่าบัตรพิการเนี่ย เราไม่รู้ว่าทาง พมจ. เขาอนุมัติให้หรือเปล่า จะผ่านหรือเปล่าเนาะ ผ่าน ผ่านปุ๊บ ไอ้เนี่ย เฮาฮับขึ้นทะเบียนไว้ มันก็บ่ดีแล้ว นี่เปิ้นว่าขึ้นทะเบียนไปแล้วเนี่ย บ่ได้ตังค์ บ่แม่นเจ้า เพราะว่าเฮาบ่สามารถฮับก่อน เกิดบ่ผ่าน บ่พิการเนาะ เพราะว่าหมอเปิ้นก็จะติ๊กตามตี้หมอวินิจฉัยเนาะ ว่าติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก บกพร่องไม่บกพร่อง บกพร่องไม่บกพร่อง สุดท้ายแล้ว บกพร่องอย่างเดียวเนาะ นิ้วก้อยขาดน้อยเดียวเนาะ สูงไปมันก็บ่ผ่านจ้ะ กลับมา ปอไม้จ้องเนาะ ปอไม้จ้องก็บ่ผ่าน เพราะว่านิ้วหน่อยเดียว กลับไป หันซะก็เหมือนกัน นิ้วมือเดียวเขาว่าไม่พิการ อย่างตาบอดข้างเดียวตามระเบียบก็ไม่ใช่พิการนะ ต้องสองข้าง ตาบอดข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอาจจะหันเลือนลางประมาณระยะของห่างนี่เนี่ย จึงจะเป็นผู้พิการ เจ้า เรื่องตานะ ตี้คุณตี้ว่าสงสัยว่า ทำไมคนพิการน่ะ ตา ทำไมขี่รถมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยาน บึ้น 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 ได้พิการตา <laughs> เนาะ เป๋นอะไรเหรอ เปิ้นว่าตาเปิ้นหันอยู่ แต่ว่าพิการโมโม แต่ว่าระยะห่างบ่อีหลี จะไปไก๋เขานะ ไปไก๋เขาก็หันป่องระยะ คือเปิ้นอยู่นี่เนาะ อยู่หั้นหันอยู่อี้นะ แต่ไก๋คนนั้นก็บ่หันละ มันจะมีระยะการมองเห็น ก็ถึงจะพิการได้สายตาเนาะ เจ้า นี่ก็บอกถึงเนาะ บอกฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ช่องญาญ่าบอกเล่าข่าวสารนะคะ ตอนนี้มีอะไรประเลิศประเสริฐเข้าไปเนาะ ข้อมูลการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุ คนพิการ เดี๋ยวจะกลับไปทำขึ้นทะเบียนผู้พิการก่อน <laughs> เดี๋ยวทำ นี่เดี๋ยวคุยนี่ละ เดี๋ยวออกละ ออกรายการละเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็นลุกขึ้น <laughs> นักเรียนจ้า ลุกขึ้น
ป่าไม้เขียวขามขจี